สรุปหนังสือ Tiny Habits เปลี่ยนน้อยนิดพิชิตทุกเป้าหมาย เราทุกคนนะครับอยากจะสร้างความสำเร็จในชีวิตอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตถูกไหมครับแต่ว่าบางครั้งมันไม่ลงมือทำทันทีบางครั้งมันยังมีในเรื่องของการผลัดวันประกันพรุ่งครับซึ่งวันนี้โอป้าก็จะยกหนังสือที่โอป้ามีนะครับมาสรุปให้คุณฟังสั้นๆนะครับซึ่งเป็นทริคที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยใครเนี่ยที่ฟังแล้วเนี่ยก็เอาสมุดมาด้วยนะครับแล้วก็จดเทคนิคนี้ออกไปแล้วก็ไปทำกันถ้าใครได้ผลลัพธ์ดียังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่หรือสร้างนิสัยที่มันใช่เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยิ่งใหญ่นักหนานะครับแต่เอาจริงๆเลยนะว่าจากที่โอป้าได้เคยลองใช้มานะครับเปลี่ยนเพียงวันละ 1% ก็พอแค่ดีวันละเล็กวันละน้อยก็พอครับการเปลี่ยนเป้าหมายไม่จำเป็นต้องไปทะเยอทะยานที่อยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ครับเพราะว่ามันจะทำให้เราขาดแรงจูงใจทำจากสิ่งเล็กๆเริ่มให้มันคุ้นเคยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงและสิ่งสำคัญนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราเริ่มจากสิ่งใหญ่แล้วเราทำไม่ได้ผิดหวังถามว่าคนส่วนใหญ่อยากจะทำต่อไหมครับคำตอบก็คือไม่เลย และหลายครั้งที่คุณมีความล้มเหลวในชีวิตไม่ลงมือทำผัดวันประกันพรุ่งเรามักจะโทษตัวเองซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ครับเราจะต้องหยุดโทษตัวเองเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจะต้องมาจากความรู้สึกที่ดีเต็มใจเปลี่ยนแปลงมีความรู้สึกดีไม่ใช่ความรู้สึกที่แย่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างความรู้สึกครับมีความสุขในระหว่างการลงมือทำหลายครั้งเรามีความทุกข์ในระหว่างการลงมือทำ จงบอกกับตัวเองว่า ฉันจะมีความสุขก่อนฉันจึงสำเร็จไม่ใช่ว่าสำเร็จแล้วค่อยมีความสุขเราจะต้องเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเวลาที่เรามีความสุขเราจึงจะเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันปลอดภัยครับเพราะว่าคุณทำในพื้นที่ส่วนตัวและมันเป็นนิสัยที่แทบจะล้มเหลวไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นการต่อยอดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเล็กๆไปใหญ่ๆมันไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดมากมายเลยนะครับ บางครั้งเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยจะต้องทำสิ่งใหญ่มันไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจอะไรมากนั่นหรอกครับเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เล็กและง่ายเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณฝึกซอยเป้าหมายหรือความฝันของคุณนะครับหรือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยให้เป็นเรื่องเล็กๆวิธีการเล็กๆที่มันเริ่มทำจากทีละนิดได้ครับเช่นคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆซอยมันให้เล็กๆลงครับอย่าทำให้เราอึดอัดที่จะต้องทำอะไรที่ดูยิ่งใหญ่ในครั้งแรกเพราะว่าเราจะไม่อยากลงมือทำครับเพราะมันใหญ่ไงสมองไม่ชอบใช้พลังงานอะไรเยอะๆครับ วิธีการที่จะสร้างพฤติกรรมก็ไม่ยากครับ list มาก่อนว่าคุณต้องการอะไรในเรื่องของผลลัพธ์ของชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ย่อความฝันของคุณหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เป็นพฤติกรรมเล็กๆครับเขียนในสมุดของคุณตอนนี้ว่าโปรเจกต์คุณคืออะไรและคุณจะย่อยมันอย่างไรวิธีการย่อยนะครับก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณจะต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์คุณลองย่อยมาสิว่ามีงานเล็กๆอะไรที่คุณต้องทำบ้างในระหว่างวันนะครับยกตัวอย่างเช่นทำวิดีโอทำไลฟ์สดอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองหรือทำงานประจำของคุณนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่คุณจะต้องเป็นสิ่งเล็กๆที่อยู่ในงานใหญ่งานใหญ่คือสมมติว่าคุณอยากได้รายได้ 100,000 บาทต่อเดือนคุณจะต้องสร้างตัวตน list ออกมาตอนนี้ครับใส่เป็นข้อไว้ได้ครับและแน่นอนมันจะเริ่มทำให้คุณเห็นสิ่งเล็กน้อยออกมา ให้ใส่ระยะเวลาลงไปด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณเขียนออกมาว่าจะมีวิดีโอมีไลฟ์สดมีพัฒนาตัวเองให้คุณเขียนเลยครับว่าคุณจะทำวิดีโอกี่โมงคุณจะทำไลฟ์กี่โมงจะเรียนรู้กี่โมงอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ และเทคนิคในการล่อตาล่อใจในการทำให้เป้าหมายสำเร็จนะครับก็คือการเฉลิมฉลองครับคุณอาจจะใช้ประโยคนี้ครับหลังจากที่ฉันจุดๆๆฉันจะจุดๆๆและฉันจะจุดๆๆเพื่อเป็นการฉลองเช่นหลังจากที่ฉันเนี่ยทำวิดีโอทุกๆเช้าแล้วและฉันจะฉลองให้กับตัวเองด้วยการที่ฉันไปกินหมูกระทะเพื่อเป็นการฉลองแบบนี้ก็ได้ครับอย่างโอป้าเนี่ยล่อตัวเองได้ของกินตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะกุ้งเผานะครับ พยายามสร้างพฤติกรรมใหม่เล็กๆน้อยๆที่ไม่ดูขัดขืนเกินไปเช่นหลังจากที่ฉันอาบน้ำเสร็จฉันจะยิ้มให้กับตัวเอง การเริ่มฝึกสร้างพฤติกรรมเล็กๆมันทำได้ง่ายใช่ไหมครับและมันจะสร้างความรู้สึกดีที่จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจโดยอัตโนมัติครับ หลังจากนั้นครับให้คุณสร้างรูปแบบการแจ้งเตือนของคุณนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันหยิบจับอะไรวันนี้ฉันจะพูดขอบคุณถ้าเกิดว่าฉันตื่นนอนฉันจะขอบคุณตัวเองอันนี้เป็นต้นและเวลาที่คุณหยิบจับอะไรในบ้านจริงๆเช่นคุณกินข้าวคุณก็ขอบคุณจานขอบคุณข้าวหรือสมมติว่าคุณบอกว่าจะสวดมนต์ก่อนนอนเวลาก่อนนอนคุณก็แจ้งเตือนตัวเองว่าก่อนนอนทุกวันฉันต้องสวดมนต์มันอาจจะเป็น self-talk สั้นๆครับที่คุณพูดกับตัวเอง หรือบางท่านอาจจะเป็นการดูปฏิทินหรือบางท่านอาจจะเป็นการใช้ตั้งนาฬิกาแจ้งเตือนก็ได้ครับ เราสามารถผลักดันให้ตัวเองลงมือทำจากการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองการกระทำและสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าแรงจูงใจและความสามารถมีความเชื่อมโยงกันต่ำเนี่ย เราก็จะทำในสิ่งที่ยากได้แต่ถ้าแรงจูงใจต่ำก็จะทำในสิ่งที่ง่ายฉะนั้นเนี่ยควรย่อลักษณะของพฤติกรรมให้ทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้การแจ้งเตือนเข้ามาช่วยนะครับจะได้ไม่ต้องมีแรงจูงใจสูงเกินไปรูปแบบนี้นะครับจะทำให้บุคคลเนี่ยสามารถทำพฤติกรรมใหม่ได้ดีกว่าครับต่อมาครับคุณต้องถามตัวเองอย่างแน่ชัดว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการความฝันคืออะไรผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไรเขียนลงใส่สมุดตอนนี้ครับอย่าแค่คิดในหัวเขียนใส่กระดาษตอนนี้เลยครับจากคำถามเหล่านี้คุณต้องการอะไรความฝันคุณคืออะไรผลลัพธ์ที่คุณต้องการคืออะไรเขียนใส่สมุดลงตอนนี้อย่างละเอียดครับเอาให้ชัดที่สุดและลงดีเทลมากที่สุดนะครับ และแน่นอนครับหลังจากที่คุณเขียนรายการแล้วให้คุณเขียนพฤติกรรมที่เจาะจงในแต่ละรายการเช่นเมื่อกี้คุณเขียนว่าคุณจะสร้างตัวตนในออนไลน์อย่าได้เงิน 100,000 บาทเขียนพฤติกรรมออกมาอย่างน้อย10อย่างใส่สมุดต่อจากหัวข้อเหล่านั้นครับและถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าพฤติกรรมนั้นมันดูยากเกินไปทำไม่ได้ให้คุณถามตัวเองว่าแล้วอะไรล่ะเป็นตัวหยุดที่จะทำให้คุณลงมือทำอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พฤติกรรมนี้มันยากครับมันยากเพราะคุณไม่เคยรู้มาก่อนเพราะคุณไม่เคยลงมือทำเพราะคุณไม่ทำมันมาก่อนหรือคุณไม่เริ่มลงมือทำหรือเป็นเพราะว่าคุณกลัวมากเกินไปลองตอบตัวเองเหล่านี้ดูนะครับ และลองถามตัวเองเพิ่มนะครับว่าอะไรจะทำให้เราไปสู่ผลลัพธ์นั้นได้เราจะต้องทำอะไรถามตัวเองเข้าไปครับ อยากจะย้ำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเมื่อกี้ในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับหลายท่านอาจจะมีคนสงสัยในระหว่างที่เขียนมาการแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นเสียงกระดิ่งหรือเป็นข้อความหรือคำพูดก็ได้นะครับให้คุณสามารถที่จะเซตเอาไว้ได้เช่นเป็นคำพูดบอกกับตัวเองว่าฉันจะพูดขอบคุณหลังทำกิจกรรมอะไรก็ตามหรือจะตั้งกระดิ่งนะครับอันนี้ก็ย้ำให้อีกรอบนะครับ ตอนที่คุณกำลังเขียนนะครับรายการพฤติกรรมที่เจาะจงนี้ในแต่ละหัวข้อนะครับให้คุณฝึกจินตนาการด้วยว่าถ้าคุณทำพฤติกรรมนั้นแล้วจะทำให้คุณมีความรู้สึกอย่างไรมันจะสร้างผลกระทบอย่างไรให้กับตัวคุณผลกระทบด้านดีมากขึ้นหรืออย่างไรให้จินตนาการไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกอึดอัดในตอนนี้ที่ list พฤติกรรมออกมาแล้วรู้สึกอึดอัดว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าให้ถามตัวเองครับว่าปัญหาของฉันคืออะไรในตอนนี้และให้คุณลองถามกับตัวเองว่าคุณสามารถปรับปรุงความสามารถตัวเองให้ทำพฤติกรรมใหม่นี้ได้ไหมคุณเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมได้หรือเปล่าหรือคุณจะสามารถย่อการกระทำให้มันง่ายที่สุดได้หรือเปล่าสิ่งนี้เองเป็นจุดโฟกัสของหนังสือ Tiny Habits นะครับถ้าเกิดว่าคุณติดหรืออึดอัดตอนนี้ให้คุณเขียนอารมณ์ของคุณออกมาและเขียนปัญหาที่คุณมีออกมานะครับ ปัญหาเหล่านั้นเช่นนะครับฉันมีเวลามากพอที่จะทำมันหรือเปล่าฉันขาดเงินหรือทรัพยากรที่จะทำหรือเปล่าฉันมีพละกำลังมากพอที่จะทำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับให้เขียนออกมาในสิ่งที่คุณติดด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับเขียนเป้าหมายมาก่อนว่าคุณชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากนั้นเนี่ยเขียนซอยนะครับรายการที่จะต้องทำในเป้าหมายใหญ่นั้นเช่นอยากสร้างตัวตนให้ได้เงิน100,000ต้องทำวิดีโอต้องทำไลฟ์สดต้องเรียนหนังสือเพิ่มต้องทำเวลาไหนบ้างล่ะใส่กรอบระยะเวลาเข้าไปนะครับแล้วก็เริ่มทำพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ และวิธีการที่โอป้าใช้นะครับเวลาที่คุณทำเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณเอาปากกาแดงติ๊กถูกในแต่ละวันด้วยนะครับเพื่อสร้างความรู้สึกดีๆกับตัวเองว่าฉันทำสำเร็จแล้วแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามจากนั้นนะครับให้คุณเนี่ยเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่คุณ list ไว้มันจะเล็กมันจะใหญ่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าพฤติกรรมที่คุณสร้างขึ้นมามัน work หรือไม่ work เนี่ยให้คุณได้เรียนรู้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเรียนรู้ว่าเวลาที่คุณลงมือทำเนี่ยอะไรใช่อะไรไม่ใช่ พยายามฉลองความสำเร็จให้ตัวเองนะครับโดยการกินข้าวชื่นชมตัวเองไปคาเฟ่ไปเที่ยวก็ได้ครับให้รางวัลตัวเองมันไม่มีเรื่องใหญ่สำหรับใครมันมีแต่เรื่องใหญ่สำหรับเราครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพฤติกรรมที่คุณ list ออกมาแล้วคุณทำเนี่ยทำมันแล้วรู้สึกดีใจที่เราทำจบเช่นคุณบอกว่าคุณจะไลฟ์สด15ที่คุณไปไลฟ์สดได้อันนี้ก็คือชื่นชมตัวเองครับให้ทำจบนะครับอะไรไม่ work ก็แค่เปลี่ยนใหม่เรียนรู้ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับและนี่ก็เป็น trick นะครับในการลงมือทำด้วยการ list เป้าหมายตัวเองอย่างชัดเจนแบบง่ายๆนะครับของหนังสือ Tiny Habits นะครับเพราะฉะนั้นพยายามนึกอยู่เสมอครับว่าพฤติกรรมที่เราทำแล้วเนี่ยมันจะให้ผลกระทบในเชิงดีหรือเปล่าถ้าผลกระทบในเชิงดีจินตนาการเข้าไปครับว่าโอเคถ้าฉันทำสิ่งนี้เงื่อนไขก็คือฉันจะได้บ้านเงินรถหรือความสำเร็จที่คุณต้องการแล้วนึกถึงมันบ่อยๆครับสร้างจินตนาการสร้างแรงขับเคลื่อนแบบนั้นบ่อยๆลงมือทำเขียนแล้วก็ซอยเป้าหมายแล้วก็ทำตามโปรแกรมนั้นแล้วก็จินตนาการแทรกบ่อยๆเมื่อเราใช้แรงขับเคลื่อนนะครับทั้งทางกายภาพนะครับที่ทำตามรายการที่เรา list มาแล้วแล้วเราก็จินตนาการคู่กันนะครับจากนั้นลงมือทำอันไหนไม่ดีตัดออกอันไหนใช่เก็บเอาไว้ถ้าอันไหนดีทำซ้ำและขยายอันไหนไม่ดีตัดออกแค่นั้นเองครับ ขั้นตอนทั้งหมดที่พูดมานะครับเป็นการสร้างพฤติกรรมใหม่ ถ้าคุณมีพฤติกรรมแย่ๆที่คุณต้องการกำจัด ก็สามารถใช้แนวคิดแบบเดียวกันได้เลย แต่ควรทำทีละนิดหน่อยนะครับ และก็มองเหมือนการแก้มัดเชือก อย่างที่บอกนะครับว่าพื้นฐานของทุกๆคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแรงจูงใจความสามารถและการแจ้งเตือน คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณสามารถลดระดับแต่ละองค์ประกอบนี้ได้ เช่น คุณไม่อยากใช้โทรศัพท์ในห้องนอน คุณก็นำมันไปชาร์จในนอกห้องนะครับ ก็จะทำให้คุณลดพฤติกรรมนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะอยากกำจัดพฤติกรรมที่แย่ๆออกไปด้วยนะครับควบคู่กับการสร้างพฤติกรรมใหม่ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายการพฤติกรรมที่ไม่ดี แล้วก็ควรโฟกัสกับสิ่งที่หยุดทำได้ง่ายที่สุดก่อน เมื่อหยุดทำพฤติกรรมแรกได้สำเร็จ ก็หยุดทำสิ่งต่อไปและต่อไปเรื่อยๆ มันสำคัญมากนะครับที่จะต้องใช้การทดลองและก็อย่าโทษตัวเอง คุณแค่ต้องหาสิ่งที่คุณทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้ง่าย ๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะหยุดพฤติกรรมเนี่ยแค่เอาสิ่งนั้นไปวางไว้ไกลตัว อันนี้ก็สามารถเป็นวิธีเริ่มต้นได้ง่ายๆ เช่น คุณไม่อยากจะไถโทรศัพท์ก่อนนอนก็เอาออกไปไกลๆ เป็นต้นนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ เวลาที่คุณต้องการจะป้อนพฤติกรรมอะไรใหม่ๆ คุณก็สามารถเอาสิ่งนั้นมาใกล้ตัวคุณได้ครับ เช่นโอป้าต้องการอ่านหนังสือเล่มไหน ก็จะเอาหนังสือเล่มนั้นมาไว้ตรงหัวนอนครับ เพื่อที่จะได้อ่านง่ายๆ หรือโอป้าต้องการที่จะมีสมุดโน้ตเขียนอะไรบางอย่างในตอนเรียนหนังสือ โอป้าก็จะเอาสมุดโน้ตไว้ใกล้ๆครับ ทั้งสองอย่างนี้ใช้ได้ทั้งการกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ต้องการ แล้วก็การเพิ่มพฤติกรรมที่ต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร และคุณอยากจะได้มันจริงๆ จงโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ หรือเขาเรียกว่าการ focus outcome นะครับ หวังว่าหนังสือเสียงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ จากการที่คุณได้ฟัง ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอ่านนะครับ ก็สามารถไปที่เพจโอปป้าอีสานได้ หรือ Blockdit ได้นะครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณสวัสดีครับ